พี่เขามารับไปอาบน้ำแล้วว่าตอนอุ้ยอุ้ย
เอา
เอาไปเลยครับ
<laughs>
โอ้ยยงไม่เอาอ้วนลงอ่ะ
เอาเอา
กล้องกล้องมานี่เขากล้องเขากล้องกล้องมานี่ เขาตื่นเต้นเขาโดดดึงดังดึงดังยายยงลืมหลานนะ อะไรก่อน และเช่นเคยครับตอนนี้เราอยู่ที่ด็อกดรีมแล้วเฮ้ยเธอเธอเธอวันนี้จริงๆแล้วไม่ใช่วันธรรมดาเพราะอะไรนะยายยง
วันนี้เป็นวัน
วันเกิดค่ะ
วันนี้เป็นวันเกิดยายยง
แก่ไปอีกหนึ่งปี
สวย
เราก็เลยจริงๆอ่ะเราอ่ะมีที่ happy birthday หลายที่แต่ว่าเราเลือกที่จะมา happy birthday ยูฮูสบลูกูที่นี่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วที่เนี่ยเขาไม่ใช่อย่างที่ผมบอกหลายๆรอบอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบแบบที่น้องหมาเข้าได้คนมันก็เข้าได้เพราะงั้นเนี่ยมันเป็นร้านอาหารคนด้วยผมก็เลยแบบมาที่นี่ครบจบไปที่เดียวปะเดี๋ยวระหว่างที่แบบเรามาจัดวันเกิดให้ยงใช่ปะเดี๋ยวเราแบบ ไอ้ข้าวเหนียวมึงไม่รู้ซีนเลยกูพูดกับกล้องอยู่
<laughs>
ดึงอย่างเดียวเลย
ค่ะ เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ
อ่า
ผมอันนี้ผมขออนุญาตถ่ายถ่ายได้ไหมครับ ได้เลยครับ น้ำหนักมาน้ำหนักขึ้นอ่ะ สวัสดี ที่เนี่ยโอ้เดี๋ยวเราต้องฉี่ก่อนเอาออกข้างนอกเอาไปฉี่ก่อนแม่เดี๋ยวเราไปฉี่ก่อน ระวัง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 แม่นะอุ้ย
มาแม่
เอาไม่ออกเหรอ
ไป
อุ้ย มาเนี่ยเดี๋ยวเราฉี่ก่อน
เดี๋ยวดิ้ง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 เดี๋ยวดิ้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาเราฉี่ฝั่งเอ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปฉี่ก่อนเธอเธอพอพอพอจริงๆอ่ะตรงนี้เห็นไหมเมื่อกี้เดินเข้ามาเป็นร้านอาหารใช่ปะพอเราเดินพอเราเดินออกมาข้างหลังหรือว่าเดินเข้ามาข้างในมันก็จะมีสระว่ายน้ำกับบ่อโคลนใช่เดี๋ยวเราไปฉี่กันก่อนเดี๋ยวเราไปฉี่กันก่อน
มา อืม นี่
มาเรามากี่รอบแล้วสามรอบนี่รอบที่สามป่ะมันตื่นเต้นอะไรทุกรอบ
สามรอบ ใช่ <laughs>
แล้วก็แล้วก็ คือแต่มันโชคดีอย่างหนึ่งอะไรรู้ป่ะพี่อาร์ม
ว่าไงครับ
อย่างที่มันโชคดีเลยก็คือ คือข้าวเหนียวอะว่าตอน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 ที่ออกมาอย่างเงี้ยตอนที่ออกมาเนี่ย ไม่ติดสัตว์แหละเห็นป่ะอาการดีขึ้นไม่ติดน้อง
อืม อาการดีขึ้นจริง
ไม่ติดน้องเห็นป่ะอาการดีแบบ ทำไมอ่ะทำไมเออเออมันโชคดีโชคเราโชคดีเราโชคดี
เริ่มจะสุกซนเริ่มจะสุกซน ใช่ใช่ใช่
หรือเปล่า
พี่เก่งดูดูเพื่อนโดดน้ำสิ
ไม่ก็มันมีบ่อน้ำบ่อโคลนไง
ใช่
อุ้ย เออ
วิ่งเก่ง ปกติจะจะวิ่งหาแต่พี่เข้ากล้องนะ
เข้ากล้องนี่ไง ก็ไม่แน่เห็นมันเดินเดินอยู่แต่มันอาจจะวิ่งหาก็ได้
เออ เออ
แต่ว่าเราเราดึงอยู่
เออ
ไม่มันจะร้องไง ถ้ามันเห็นมันร้องอันนี้มันหาย่แล้ว
ใช
ที่เขามารับไปอาบน้ำแล้ว
อาบไปเหรอ ได้พี่เอาเอาเลยก็ได้ครับ เอามารับไปอาบน้ำแล้วเพราะว่าอะไรมารับพี่เขามารับไปอาบน้ำแล้วว่าตอนอุ้ยอุ้ย
เดียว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  เอา
เอาไปเลยครับ
<laughs>
เอาเอาไปเลยทั้งหมดเลยได้เลยครับ
ไป บายบาย <laughs>
หัวจะปวด
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
พี่เก่ง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นปีขึ้นโต๊ะ ไปแล้วพี่เดี๋ยวไปแล้วนุ่นบ๊ายบาย ไปเลียหน้าพี่เขามันไม่ได้แปรงฟันอ่ะ
<laughs>
เธอไม่ได้แปรงฟันเป้า บุยบุยไปอาบน้ำไปไปอาบน้ำแปรงฟันนะ
อุ้ย
<laughs> เราจองคิวอาบน้ำก่อนมาเออเราเราอ่ะที่อาบน้ำเราจะได้กินข้าวรอบุยบุย
อืม โอ้โหทำตายแล้ว
หมดเลย
บายบาย ไหนเขาไหม
อุ้ยไปทุกตัวเลย
บุยบุยก่อน
พี่ดิวบุยบุย
นี่ก็ไปเขากล้องก็ไปครับ เขาเก่งก็ไปด้วยเหรอ
ไม่แล้วเลย
<laughs>
อ้าวไม่ห้ามหน่อยเหรอ
คือจะตามไปถ่ายเนี่ย
เออเนี่ย พอเด็กๆอาบน้ำใช่ไหมเราก็สั่งกาแฟกินข้าวรอที่นี่ได้นะครับหุย
อืม
ดีปะ
เกือบจะถึงหน้ากล้องแล้ว
ดีปะ เงละ <laughs> เดี๋ยวกินข้าวกัน
ยังไม่รู้จักกันเลยยังไม่ได้แนะ เก่งแนะนำ
ทำไมไม่เห็นจะโตขึ้นเลยนะ
แนะนำหน่อย
อันนี้คือเพื่อนฉันชื่อว่าไอ้แก่
สวัสดีครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
มาแล้ววิน่ารักเลยให้ยายเลยครับให้ยายเลยฮะโอ้ยายยายยาย โอ้ย
หอมแล้วเหรอ
หอมไหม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  หอมไหม ขอบคุณครับ
หอม
หอมไหมยายหอมไหม
อ้วนขึ้นตะเคิงโล
อุ้ยตัวอ้วน
แป๊บเดียวไม่อ้วนขึ้นตั้งเคิงกิโลนี่ ว่า
ต้องลดน้ำหนักนะลูกนะรอบเนี้ย
กำลังว่าจะหาอะไรให้กินไม่ต้องกินแล้ว
อืม
ตายตายตาย
ไปนอนรอไปไปนอนรอ ที่นี่นอกจากจะเป็นคาเฟ่ของน้องหมาแล้วก็ยังเป็นร้านอาหารด้วยนะครับทุกคนใครที่มาแล้วระหว่างที่รอน้องหมาเล่นน้ำอาบน้ำตัดขนก็สามารถสั่งอาหารมาทานได้เหมือนที่พวกเรามาทานกันนะครับแล้วก็วันนี้เราสั่งมากันเต็มโต๊ะเลยเพราะวันนี้คือวันเกิดของยายยงอยากกินอะไรก็ตามใจหน่อยส่วนคนนี้คือลูกพี่ลูกน้องฉันจะเป็นพี่สาวของแอดมินตุ๊กติ๊กอีกทีนึงคือคนนี้คือคนที่เลี้ยงฉันตั้งแต่ฉันเกิดคือคนที่แบบตั้งแต่ฉันอูแวอูแวอูแวคนนี้ก็คือคอยเช็ดขี้เช็ดก้นเช็ดเยี่ยวให้ฉันจ้ะชื่อว่าพี่ตุ๊ตู่นะจ๊ะทุกคนไม่ต้องงงเลยว่าคนนี้ใครพอดีวันเกิดยายยงอะเนาะก็เลยเรียกพี่สาวมาทานข้าวด้วยส่วนเมนูนี้คือกุ้งสะดุ้งนะจ๊ะก็จะมีวาซาบิด้วยจ้ะซึ่งยายยงเนี่ยอยากจะลองของนี้บอกว่าวาซาบิมันก็แค่พืชชนิดนึงมันจะเป็นอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวรู้เลยจ้ะว่าวาซาบิจะทำให้คุณสะดุ้งได้ขนาดไหน
ตายเนี่ย
ต้องทำงี้ไว้ทำงี้ไว้ทำงี้ไว้
อยู่ไหนล่ะ
อาการเดียวกันเลย
ก็เลยเข้าใจจ้ะว่าทำไมเรียกว่ากุ้งสะดุ้งอันนี้ไม่สะดุ้งค่ะจะตุย
หน้าแดงหน้าแดงหน้าแดง โอ้ย ซึ้ง
สิขาคนผู้เฒ่าตัวนี้
มาแล้ว ผมเลยยาย
หาพี่นูน
แต่อีอ้วนโดนอีอุ้มอีอ้วนมาสามกัด
ขอบคุณค่ะก่อนลูก
ปวดฉี่ไหมน่ายาย
กินน้ำก่อน
มาแล้วอ้วนมาแล้ว
กินน้ำก่อนลูกกินน้ำก่อนนี่ไง
จะให้อุ้ม
จะให้อุ้มอีกแล้ว อุ้ยตัวอีขา
เราไปได้อันนี้มาเธอเป็นชีสจากนมจามารี ตัวจามารี เนี่ยเรามาดูกันอันนี้นี่คือไม่ใช่ของคนนะอันนี้เป็นของหมา
จามารี
ใช่หนึ่งกล่องมีสามชิ้น ห้าร้อยกว่าบาทตกชิ้นละประมาณร้อยเจ็ดสิบ
อาร์ต
ร้อยเจ็ดสิบบาท
น่ากินจังเลย
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ไหนไหนดม
นี่
อ
ไม่มีกลิ่นื
ม
อันนี้ให้เด็กๆให้เด็กๆอ่ะมามาไม่อ้วนอ้วนมามา อ้วนอ้วนร้อยกว่าบาทนะลูก
กินไหมกินไหม
อ้วนแค่หนึ่งมันเกือบสองร้อยนะลูก อ้วน มาเข้ากว้างเข้ากว้าง
ชอบชอบ
เข้ากว้างเข้ากว้างเอาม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 า
เออ
อ่าเข้ามาเข้ามาอ่ะเข้ามาอ่ะอ่ะ มามา
เดี๋ยวก็กินนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจจะของแปลก
น่า น่าจะกินแหละ อ่ากินแล้วเดี๋ยวยูอ้วนยูอ้วนมาเห็นเขากินปุ๊บ พอยูอ้วนเห็นเขากินปุ๊บมันมีความรู้สึกแบบหนูอยากได้ด้วยดูหน้ามันดิ
เออ รออยู่รออยู่
เอาไหมลูกเอาไหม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  ไม่เอาอ่ะ
แกให้เข้ามากินก่อน สวยลูกเข้ามา เออนะ สามมาหลีสามมาหลี แล้วนี่คืออะไร
ชีสจากนมจามารีกับแตงกวา
อืม จะกินอะไร
อีอ้วนเลือกแตงกวา พ่อเสียห้าร้อยกว่าบาทเลยนะลูก อ้าวแตงกวาก็ไม่เอาอ่ะ อืม
<laughs> เหมือนซูชิเลย
เป็นซูชิข้าวอ้วน อ้วน ให้ข้าวใหม่กินข้าวใหม่กินดูน่าอร่อยด้วยนี่เดี๋ยวเราถ่ายให้นี่ ข้าวใหม่กินน่าอร่อยมากเลย เอ้ากินแล้วจะไม่กินได้ยังไงเพราะรู้รู้ปะเพราะมันคือนมจามารี
มาจาก เทือกเขาฮิมาลัย
อะไรนะ
มาจากเทือกเขาฮิมาลัย
ชิมาลัย
ฮิมาลัย
อ่าอุ้ยดูแทะดูแทะ นี่
อุ้ยคืออะไรครับ ว้าว แอนแอน
นี่เลยนะครับทุกคนเราสั่งเป็นน้ำแข็งแห้งมานะครับมา
คือหยัง เขียนว่าอะไรครับเนี่ย
ไม่มี ไม่มี วิขอไฟก่อน เรารู้แล้วเราจะเอาไฟได้จากไหน
นะฮะ เซอร์ไพรส์แม่เซอร์ไพรส์แม่ห้ามบอกแม่นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยมีเค้กด้วยเหรอ
อุ้ย
อุ๊ยไม่รู้เลย
ไม่รู้ห้ามรู้ห้ามรู้
ไม่รู้เลยว่ามีเค้ก
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยอ๋อยิงแกะตั้งนานไม่รู้เลยว่ามีเค้ก
ไม่รู้ไง เอ้าก็ไม่หาเค้กอยู่อ่ะ มันมันผู้ใดให้อีหยังมา
ไม่รู้เลยว่ามีเค้ก
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
เซอร์ไพรส์มาก
อ่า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  จริงๆเราจริงๆเราไม่ต้องรอก็ได้นะเพราะว่าเพราะว่าช่องเรามันแบบมันพิเศษไงแค่ดีดนิ้วปุ๊บดนตรีขึ้นได้เลย
อืม ดนตรีขึ้นเลยอ่ะสองสาม
อ่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
มันต้องเร่งเครื่องปะ
Happy birthday to you
พอแล้วแล้วลูก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อาจจะเป็น Happy Birthday ที่เพี้ยนไปหน่อยแต่ก็
ขอให้ยายมีความสุขมากๆ
แม่อวยพรยังครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้ลูกหลาน
สาธุ
รักนะยาย
ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนด้วยเด้
อุ้
เป่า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 
อ
ยน่ารัก
เป่า
ค่ะ
เป่าเป่านี
นี
เอาแล้วก็เป้าเค้กพี่
่
่
น้องเค้กเป็นเบิ่มเลย
ขอบอกอะไรหน่อยได้ไหม
มาก นะครับ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฟังเพลง Happy Birthday ที่เพี้ยนขนาดนี้เลยนี่คือคนแรกเลยนะ
อาจูบุรี
ไม่เพี้ยน
บูลลี่ปะเนี่ย
ไม่ บูลลี่สิ
บูเบอรี่เหรอ
ตัวท็อปตัวท็อปตัวท็อป ตัวท็อปกลับมาแล้วฮะ แล้วเราจะจัดการยังไงกับตัวท็อปเอาขึ้นรถเลยไหม ข้าวเหนียวเขาฉี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ยังไม่เฉียวน้องหมาวิ่งมานี่
อ๋อแม่ยังไม่ฉี่เดี๋ยวเราไปฉี่ก่อน
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ก่อน
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
ับ บ๊ายบาย เพราะเดี๋ยวยังไม่ฉี่นะแม่อ๋อให้เจอน้องก่อนอ่ะเปิดเปิดเปิดประตูข้างหลังเปิดลงเปิดลงหน่อยแม่ ใช่กดลงก่อน
มันมันมันไปเองมันได้
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวฝั่งนี้ข้าวเหนียวฝั่งนี้
รู้เรื่องเลยเออ
เออ
เอาเอาน้องออกมา อืม เอง มามาเข้าใหม่นะ
นี่ไง
เข้าใหม่มาเข้าใหม่มาหายาย เข้าใหม่มา
ลงลงลูกลงลง ลงได้ไหมลงได้ไหม
ใจโต๊ะนี่ก็ได้ อืม
โอเค อ่ะ อ้าว
กล้องอยู่นี่กล้องกล้องอยู่นี่
อย่าอย่า
อืม เอาแล้วเหนียวไม่ได้เหรอ
มีสามอันแต่เหนียวน่าจะยังไม่กินอันนึงอยู่ในรถ
เอาเอามาให้เหนียวก่อน
ยายเอานี่อันนี้เป็นชีสอะไรรู้รู้ไหมชีสนมจามารีนี่จามารีตัวจามารี นี่ตัวจามารี
หนูกินชีสเลยเหรอลูก
ใช่กินแพงกว่าคนอีกอันละสองร้อย
มา เอ้ยไม่กินเลย
ไม่มีกลิ่นแต่เป็นชีส
ขอบคุณครับก่อน
อาจจะเป็น อ้วนอ้วนจะกินทุกอย่างเลยไม่ได้
อ้วนน้ำหนักขึ้นแล้วพอละ ตอนนี้เมื่อกี้
อุ้ยกินว่ะแม่
มันมันในแตงอันแต่แต่มันเนี่ยมัน
สั่ง เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พี่เดี๋ยวเขาก็มีรถ
กลับบ้านแล้วจ้าทุกคนจ๋าเพราะว่าตอนนี้นะจ๊ะ
ถ้าทำก็จะทำแค่เดียว
อิ่ม อาบน้ำแล้วเรียบร้อยกินอิ่มนอนหลับฝันดีเอ้ยใครจะกลับบ้านใครจะกลับบ้านเดี๋ยว
หอมไหมหอมไหม
จะไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้
<laughs> อยากกลับ
ที่
อยู่ตรงนี้อืมเข้ามาเข้ามา เข้ามา จริงๆหลายคนมองว่าเอ้ยทำไมมันกองกันอยู่ตรงนี้มันนอนข้างในได้นะแต่มันไม่เข้าไปข้างในไอ้เหนียวมันจะพาน้องโดดปิดก่อน
ภาพน่ารักเลยอะ
เดี๋ยวเปิดแอร์ให้ก่อน อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาเลขนะครับ
หาอะไรอีก
<laughs> หาเลข
มองหาเลข
อะไรนะสี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง
และใครที่ชอบคลิปนี้นะคือไลค์แชร์ subscribe วุ่นวาย
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
สตอรี่ channel สำหรับใครที่อยากมาที่นี่เหมือนเรานะครับเราอยู่กันไหนเราอยู่กันไหนที่
ด็อกทีมด็อกดีม
ด็อกดีม
ให้ทักไง
นี่ไงอยู่ข้างในเดินเข้ามา
นี
ถนนราชพฤกษ์นะครับทุกคนครับนนทบุรีครับอยู่ใกล้เซ็นทรัลเวสเกตครับที่อยู่กาญจนบุรีลง
่
เอ็ม แปดสิบเอ็ด มาเลี้ยวขวามาแค่สิบนาทีถึงเลยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ
บุยบุยสบปุย
เฮ้ยอย่ามาพูดด้วยได้ปะ
<laughs>